สวัสดีชาวพิจิกค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 11 พฤศจิกายน คุณได้ Emperor กลับหัวนะคะ ส่วนเขาได้ 8 ถ้วย วันนี้นะคะ เรื่องราวความสัมพันธ์ไม่ค่อยดีนะคะ เน้นไปที่ความรักเลย อาจจะเป็นไปได้แหละว่ามีปัญหากันนะคะ ก่อนหน้านี้สะสมมานานนะคะ จนทำให้รู้สึกว่ามันไม่ค่อยปลอดภัย ไม่ค่อยมั่นคงในความรักความสัมพันธ์เท่าไหร่แล้วนะคะ แล้วก็ตัวเขาเองเนี่ย 8 ถ้วยก็หมายถึงคนที่อยากที่จะ separate อยากที่จะแยกกันอยู่แล้วนะคะ อยากอยู่เงียบคนเดียว จริงอยู่บางท่านอาจจะแต่งงานกันแล้วอยู่บ้านเดียวกัน แต่เมย์มองว่าคุณค่อนข้างจะห่างเหินกันนะคะ ช่วงนี้นะ อย่างไรก็ตามปัญหาที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ไม่ใช่ปัญหาที่จะอยู่ถาวรนะคะ เดี๋ยวช่วงเวลาดีๆก็จะกลับเข้ามานะคะ เดี๋ยวคุณจะมีโอกาสได้เคลียร์ใจกัน มีพลังงานเฟิร์ดก็หมายถึงช่วงเวลาที่ดีขึ้นนะคะ ความรักนะคะที่มีความสุขจะกลับเข้ามานะคะ ในความสัมพันธ์ในอนาคตไพ่ Yes ก็หมายถึงการได้ลงเอยกันแบบสมหวังนะคะ